ของโปรด ของโปรดประโยชน์เยอะ ของโปรดประโยชน์เยอะ เอาไว้บนหัวจ้ะ โอเค โอเค ห้ามเอาออก นับ 1 ถึง 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว บอกว่าห้ามเอาออกไง เอาใหม่ นับ 1 ถึง 10 หนึ่ง นะ นิสัยอะ นิสัยอะ ขอมือเลย ขอมือเลย ยัง ยัง ยังอีก ยังอีก ขอมือเลย เออ เนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ขอมือไม่ต้องมางับ ไม่ต้องมางับ ขอมือเฉยๆ ขอมือเฉยๆ นะ อันนี้ น้ำตาลึกลักลึกลัก นี่ของโปรด ของโปรดพี่ด้า วางไว้บนหัวหลายๆ ใบด้า โอเค เมนเป็นหมาใบไม้แล้วครับ อ้าว สลัด สลัดทิ้ง ของโปรดอีกอันนึง อ้าว ติดหน้าพี่แล้วครับ ขอมือหน่อยครับพี่ครับ โอเค เนี่ย สลัดมือหนี เอาขี้มูกมาทามือกันทำไมล่ะ เมนหนวกหูเว้ย หม่อนก็จักทำอะไร เมนหนวกหู โอ้ย เมนหนวกหู ขอมือหน่อย จึง อันนี้ อันน่ะ โอ้ย กิ่งแล้วครับ โอ้ย พี่กิ่งแล้ว พี่กิ่งแล้ว ทางนี้ เมน กิ่งอะ พี่กิ่งอะ จึง อะ จึงดึง เอามาเร็ว สลัดเร็ว สะบัดสะบิ้ง สะบิ้งสะบัด กระโดด กระโดด โดดมา เออ โดด โดดมา โดด เอามือหน่อย กระโดดเร็ว เมน เมน